สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้น่าหวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็มีความสุขนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลย มาดูว่าก่อนวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้นะคะ เลข เก้าเก้า นะคะ เลขพลังงานแรงดึงดูดนะคะ พลังงานของการก้าวใหม่นะคะ เป็นเลขที่สวยงาม พลังงานแรงดึงดูด พลังงานของจักรวาลไพ่อยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ แล้วก็อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไพ่อยากบอกอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภก่อนวันที่ เก้า เดือน เก้า กันยายนนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลย โอ้ว้าว สัญญาณของ Earth Sign นี่คือคุณ Nine of Earth King of Earth สวยงามมากที่สุดเลย Knight of Water อืม สวยงามมาก สัญญาณของความ อีโก้ สัญญาณของจักรพรรดิ สัญญาณของ The Emperor สวยงามมากทุกคน คุณกำลัง ต้อง ต้องบอกว่า Ace of Cups ทุกคน Emotions Relationship Intuition Illusion Dependency อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ชาวราศีพฤษภ คุณเป็นสัญญาณของความมีเสน่ห์ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติ คุณค่าในตัวตนของคุณกำลังสะท้อนถึงความสำเร็จแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ สู่การเงินวิถีชีวิตความรักการงานการเติบโต คุณเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ภายในตัวตนของตัวคุณเอง สิ่งที่คุณใฝ่ฝันและตั้งใจ ความฝันที่คุณรอกำลังจะมั่นคง เกิดความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต เกิดการก้าวไปสู่สเต็ปใหม่ของชีวิต จงเชื่อในพลังงานของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัส เชื่อในในความเป็นคุณนะคะ The Emperor จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จแล้วก็การเติบโต ไพ่ออกมาเยอะมากๆนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเปิดแค่ไม่กี่ใบนะคะ ต้องบอกว่านี่คือสัญชาตญาณความรู้สึกแห่งความสุขแห่งการเติบโต คุณกำลังค้นหาความสุขของคุณเจอ คุณกำลังตามหาความสุขของคุณ คุณกำลังเลือกเดินตามความฝันด้วยความสุขของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในคุณค่าในตัวตนของคุณ ความเป็นโสดที่มีคุณค่าในตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับความฝัน ความโรแมนติกของความรักความผูกพัน ได้เจอจักรพรรดิ ได้เจอคนที่มีฐานะดีในความรักความสัมพันธ์ และคุณกำลังขยับสถานะนะคะ ตัวคุณเอง up level ตัวตนของคุณไปสู่ในเรื่องของทิศทางการขยับขยาย แล้วก็การเติบโตสู่เรื่องราวชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ปลดล็อกอีโก้ ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่คุณติดภายในใจ เลือกด้วยหัวใจของคุณ เดินตามหัวใจของคุณ เดินตามความฝันของคุณ ความฝันของคุณมีค่ามากๆ เพราะกำลังนำพาให้คุณได้ไปสู่ ทั้งตำแหน่งการงาน ทั้งชีวิตอิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ King of Earth สัญญาณของ Earth Sign ที่ สะท้อนถึงคำว่าอิสรภาพ ความสุข และก็ความเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ คุณจะได้เจอคนรักของคุณ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ เชื่อว่าชาวราศีพฤษภคุณมีเป้าหมาย หรือว่า ความอดทนในความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ คุณจะได้สมปรารถนาอย่างที่คุณรอคอยและต้องการ เพราะฉะนั้นความฝันของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ในชีวิตอาจจะเป็นงานนะคะ อาจจะเป็นจ็อบ อาจจะเป็นความรักคนรัก หรืออะไรบางอย่างต้องใช้เวลาชะลอที่จะตัดสินใจชะลอที่จะทิ้งช่วงเวลานั้นไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ถ้าอะไรบางอย่างยังไม่ได้นานพอหรือว่ายังไม่ได้หาข้อมูล ให้มากพอในสิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณจะลงทุนหรือว่าคุณจะทำอะไร หรือว่ากำลังศึกษาดูใจอะไรบางอย่างกับใครอยู่นะคะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีพฤษภ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนวันที่เก้าเดือนเก้า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภ โอ้ The Empress นะคะ ทุกคน The Emperor เกิดขึ้นแล้วก็ The Empress เกิดขึ้นสวยงามมาก ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่กำลังฟ้องนะคะ และยืนยันว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้รับข่าวดี ไม่ว่าข่าวดีจะมาทิศทางไหนก็ตาม คือจะมา จะมาโดยที่คุณไม่คาดคิด จะมาโดยที่คุณรู้สึกว่า มันคือ มันคือจังหวะที่ใช่ของชีวิต มันคือความสุขของชีวิต มันคือไลฟ์สไตล์ของคุณ มันคือโอกาสของคุณ มันคือ มันคือสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนาน คุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักความโรแมนติกเห็นไหมคะ คุณจะเจอ the one ของคุณ คุณจะเจอคู่แท้ของคุณ คุณจะเจอคู่ที่ สร้างเคยสร้างบุญบารมีบารมีมาด้วยกันนะ เป็นรักแท้จริงๆนะคะ พลังงานบางอย่างถูกปลดปล่อย จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ เชื่อมั่นในคุณค่าของคุณ สวยงามมากๆนะคะ Nine of Earth คุณ คือมีใครบางคนเป็นคู่ของคุณ เขารู้สึกถึงคุณและฝันถึงคุณ เขารู้สึกว่าเขารอคอยกับใครบางคนมานานแสนนานมากๆ เหมือนที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครบางคนมานานแสนนานมากๆเหมือนกัน The Hangman อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Justice เชื่อว่าคุณกำลังตระหนัก คุณกำลัง อยู่กับตัวเองนะคะ คุณกำลังได้ทบทวนอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณสวย คุณสวย คุณมีความสง่างามนะ เป็นผู้ชาย เป็นสุภาพบุรุษก็เป็นคนที่มีความเรียบพร้อมในทุกด้าน คุณพร้อมแล้วจริงๆที่คุณจะได้เหมือนกับว่าได้โสดแบบมีคุณค่าในตัวเองมากๆ คุณค่าในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเจอ กำลังทำให้คุณได้ตระหนักถึง การวางแผนใหม่นะคะ การโฟกัสสิ่งใหม่ๆ การได้ตกผลึกอะไรบางอย่างในตัวเอง Knight of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคน ความรักกำลังมาหาคุณ คุณมีเสน่ห์มาก จะมีคนออกเดทกับคุณ มีคนแอบชอบคุณ หรือคุณกำลังได้พูดคุยกับใครบางคน สื่อสารกับใครบางคน Justice เกิดขึ้น ปัญหาบางอย่างกำลังจะถูกคลี่คลาย Six of Cups กำลังมีใครมาหาคุณจริงๆด้วย บางอย่างถูกถูกปลดปล่อยด้วยการพิสูจน์ของคำว่ารักแท้ นั่นหมายถึงว่าความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาให้คุณและเขามาเจอกัน และเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนในอดีตกาลที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าผูกพัน และก็คุ้นเคยมากนะคะ วันเวลากำลังนำพาให้คุณและเขามาเจอกัน และถ้าเจอกันแล้วมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เดี๋ยววันเวลาจะนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกันอีกนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าการได้พบเจอการสื่อสารจากใครบางคนที่เป็นพลังงานเก่าๆก็ได้เช่นกันนะคะ ในช่วง ในช่วงนี้ หรือคุณกำลังรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ อะไรเก่าๆ ฝันถึงอะไรเก่าๆนะคะ การฝันถึงอะไรเก่าๆ การได้รับการสื่อสารจากอะไรเก่าๆแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ความฝันของคุณทำให้คุณได้ระลึกถึง หรือว่าได้คิดถึงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย ห้าไม้เท้า ราชาดาบนะคะ ใจเย็นๆในการตัดสินใจ คุณจะ คุณกำลังได้ตัดสินใจหรือว่าได้รับการสื่อสารอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง control ตัวเองให้ได้นะคะ อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันวุ่นวาย มันรู้สึกว่าเป็นความ โอ้โห สิบถ้วยสวยงามมากๆเลย เป็นบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรจัดการหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีอะไรที่คุณจะต้อง control ที่คุณจะต้องนิ่ง ที่คุณจะต้องใช้เหตุและผลและหลักการ เพื่อที่จะแบบตัดสินใจ เพื่อที่จะดู เพื่อที่จะหารายละเอียด หาความจริงก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้ามันคือความแบบการสู้การแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้น control energy ของตัวตนของคุณ อดทนด้วยเหตุและผล อดทนด้วยความพยายามนะคะ เพราะว่าความสุขของความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้น เพราะวันนี้คุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าคุณจะเดินไป แต่ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณสามารถไม่ ไม่สามารถ control หรือควบคุมได้ปล่อยวาง ปล่อยวางชิวๆสบายๆค่ะ ข้ามไปสู่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากกว่า สิบถ้วย คุณกำลังต่อสู้กับตัวเอง แข่งขันกับตัวเอง เพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า เพื่อชีวิตที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับข่าวดี โอ้โห ทุกคนสวยงามมาก คุณจะได้รับข่าวดีที่สุดเลยนะคะ เงินจะมาหาคุณ ความสำเร็จ การเติบโต การขยับขยาย กิจการธุรกิจ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆเลย สวยงามมาก ขอให้คุณเชื่อในตัวเองนะคะ ชาวราศีพฤษภ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณจะได้ทำธุรกิจการเติบโตขยับขยาย คุณจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณรู้สึกฝันไว้แล้วก็รอคอย คุณอาจจะไม่เชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราวปาฏิหาริย์เมื่อถึงเวลานั้นจังหวะนั้นเวลานั้น คุณอาจจะทุกอย่างมันกำลังคลี่คลาย ทุกอย่างมันกำลังได้รับคำตอบอะค่ะ ไปสู่ในทิศทางของความจริงของชีวิตความจริงของการสร้าง เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำไว้จะเกิดผลลัพธ์แห่งความจริง ความสำเร็จเกิดขึ้น อะไรที่รู้สึกว่ายังตึงเครียดยังเป็นไปไม่ได้จะคลี่คลายสู่ในทิศทางที่ดี ความรักคุณจะเจอความรักที่โรแมนติก ไม่ว่าคุณและเขาจะต่างกันแค่ไหน ความรักจะเกิดความโรแมนติกเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์ ช็อกเซอร์ไพรส์ เขาเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน หรือว่าคุณกำลังเจอใครที่เขา เป็นคนที่ฐานะดีสามารถ offer support คุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว สวยงามมากๆ เหมือนกับว่าตั้งแต่ Nine of Earth เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ King of Earth เกิดขึ้น คุณรอเวลาจังหวะที่ที่ดีของชีวิตที่จะนำพาเป็นคุณไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่า คุณอาจจะไม่เคยคิดว่าคุณจะมีสมบัติพัสถาน มีบ้าน มีครอบครัว มีคนรัก หรือว่าได้ ได้รับแบบนี้ คุณได้รับแบบนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภ มันอาจจะช้า มันอาจจะนาน แต่มันเกิดขึ้นจริง มันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ คุณอาจจะได้แต่งงานช้า คุณอาจจะมีลูกช้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมันคือความจริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากที่สุดเลย Queen of Pentacles ราชินีเหรียญกับราชาเหรียญ คุณจะเติบโต คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จ หรือคุณกำลังได้รับข่าวดี หรือว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณเล็งไว้อะนะคะ ในช่วงแบบเร็วๆนี้แล้วอะค่ะ ได้รับข่าวดีสิ่งนั้น แต่ว่าถ้าบางท่านชาวราศีพฤษภคุณได้รับช้ากว่านั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเพิ่งเริ่ม คุณเพิ่งสร้าง หรือว่าคุณกำลังเพิ่งวางแผน หรือว่าคุณเพิ่งจะแบบ reset ตัวเอง success ตัวเองใหม่ อย่ายอมแพ้ นี่คือลุยต่อไปนะคะ สวยงามมากๆ สัญญาณของคุณ โสดแบบมีคุณค่า โสดแบบมีความสุข โสดแบบมีทรัพย์สินเงินทอง โสดแบบ นะ สามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จไปสู่ในทิศทางอื่นๆได้อีกมากมายเลยทีเดียว หนึ่งถ้วยขึ้นสองครั้ง อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ขอให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณนำพาคุณไปเลือกด้วยหัวใจ ตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณ ทำสิ่งทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เดินหน้าตามความฝันของคุณ ความสัมพันธ์ที่งดงามที่บริสุทธิ์กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณนำพาคุณไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัว เชื่อใน intuition ของคุณว่าคุณเอะใจเรื่องของอะไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้และคู่ชีวิตจริงๆ จะต้องไม่มีอะไรทำให้รู้สึกว่าเป็น bad relationship หรือว่า karmic relationship นะคะ ขอคำตอบชาวราศีพฤษภค่ะ สวยงามมากเลย Romance ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Big Happy Change ชาวราศีพฤษภ คุณต้องกรี๊ดแล้วล่ะนะคะ คุณต้องกรี๊ดจริงๆ และนี่คือ you are ready ค่ะ คุณพร้อมแล้ว A year from now จากนี้จากวันนี้นะคะนับไป สิบสอง เดือน หนึ่ง ปี คุณฝันอะไรไว้การเงินปลดหนี้ปลดสิน success ในด้านอื่นเติบโตเป็นอิสรภาพทางชีวิต สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือความรักที่กำลังจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยอะไรแบบนี้เลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ สวยงามมากๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ